สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุรพินโญ พลาพลนะฮะเจ้าของไร่พอเพียงตามรอยพ่อคนที่เพาะปลาหมอติดระดับประเทศนะครับ มีลูกค้าหลายคนนะฮะที่ติดต่อมาว่าเอ๊ะทำไมต้องเอา 4-6 เซนนะครับ 4-6 เซนดีกว่าปลาหมอ 2.5 ถึง 3 เซนยังไง หรือใบมะขามยังไงนะฮะผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ อันนี้เป็น ให้น้องเข้ามา นี่เป็นปลาหมอขนาด 4-6 เซนนะฮะ 4-6 เซนแต่อันนี้มันลูกค้าเขาสั่งเลยขนาดไปแล้วครับ 4-6 เซน 4-6 เซนก็ตัวขนาดนี้ฮะเนี่ย อันนี้มันเข้า7 เซน7 เซนไปแล้วนะฮะ ก็7 เซนไปแล้ว ตอนนี้ก็ดูขนาดที่ เรา ถ้าเป็น ขนาด เนี่ย 2.5 ถึง 3 เซนนะฮะเนี่ย 2.5 ถึง 3 เซน ที่เขา ขายกัน อันนี้ถ้าเกิดเราไปเลี้ยงอัตรารอดมันจะต่ำนะครับดูเปรียบเทียบกันเนี่ยตัวมันต่างกันเยอะเลยครับ ต่างกันเยอะเลย เนี่ยลูกตอนนี้เนี่ยเป็นปลาที่จะส่งลูกค้าเนี่ยตัวขนาดเนี่ย6 เซน 4-6 เซน อันนี้ก็จะได้ตัวใหญ่ไปหน่อยให้มันต่างกัน พอเราเอาไปเลี้ยงอะไรเนี่ยมันอัตรารอดมันจะต่างกันเลยครับ ราคามันถึงแพงกว่า ถ้าเกิดเราเอาขนาด 2.5 ถึง 3 เซนไปเลี้ยงโอกาสที่จะแตกไซส์มีสูงนะครับ แตกไซส์ตอนเราจับขายเนี่ย โอกาสแตกไซส์ มีสูงเลยครับ ถึงเวลาพ่อค้าตอนเขามาจับปลาเนี่ยปลาเราถึงเวลาจับขายมันจะมีตัวเล็กตัวใหญ่ทำให้พ่อค้าเขากดราคาเราได้ไอ้อย่างเงี้ยเราไปเลี้ยงกินอาหาร เม็ดได้เลย นะฮะ อาหารเม็ดได้เลย เนี่ยดูขนาดเนี้ยเนี่ยที่เขาขายกันเนี่ยส่งมาทางภาคใต้มั่งอะไรมั่งนะอันนี้เป็นปลาที่ยังกินฮอร์โมนไม่ครบนะครับ มันเป็นปลาอายุประมาณ20 กว่าวัน การแปลงเพศปลาอย่างสมบูรณ์นี่ฮะมันต้องแปลงเพศที่ 28 วัน ถึงจะ ทำให้ปลาแปลงเพศอย่างสมบูรณ์อย่างขนาด 4-6 เซนเนี่ยเขากินฮอร์โมนมาประมาณเดือน 10 วัน อันนี้มีระยะเวลาแค่ ประมาณ 20 วันก็ตีขายฉะนั้นการกินฮอร์โมนจะไม่ครบ ถึงเวลาเราไปเลี้ยงเป็น มันก็จะมีตัวผู้ปนในสมมติ เลี้ยงแบบแปลงเพศตัวผู้เขาจะมีอยู่ในของเขาเลยเนี่ย 40% เลยครับ อย่างเนี้ย แปลงเพศแบบสมบูรณ์แบบเลยครับ 95-98% จะเป็นตัวเมียเกือบทั้งหมดเลย เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ดูขนาดได้เลยเนี่ยดูขนาดได้เลยเนี่ยที่จะส่งลูกค้าจะเป็นอย่างนี้เกือบทุกไซส์แล้วปลาเห็นไหม ผมจะคัดมาอย่างนี้ตัวค่อนข้างเท่ากัน ตัวต้องห้ามเท่ากัน แต่อย่างนี้เห็นไหมมันจะมีตัวเล็กตัวใหญ่มัน3 เซนมั่งเซนกว่าเนี่ยเขาตีขายเลยฮะอย่างนี้ถ้าเกิดเราคนเอาไปเลี้ยงเนี่ยคือขาดทุนละ ฉะนั้นราคาเนี่ยอย่างเงี้ยในทั่วไปจะขายกันที่ตัวละบาท อันนี้จะเป็นบาท60แต่คุณภาพนี่ต่างกันฟ้าดินเลยนะครับ อย่างเงี้ยเอาไปเลี้ยงอ่ะเราเลี้ยงระดับมืออาชีพแบบเชิงพาณิชย์แล้วเนี่ย เลี้ยงปลา10,000ตัวต้องได้ประมาณ2 ตันขึ้น อย่างเงี้ยเอาไปเลี้ยงอัตรารอดเกือบ 100% เลยครับ ดูลักษณะของ บ่อนะครับ บ่อเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ บ่อนี้เป็นปลาที่ขณะจะส่งลูกค้าจะไปที่พิจิตร นครสวรรค์แล้วก็ปลายทางที่นครราชสีมา 30,000 ตัวนะครับก็เตรียมบ่อไว้เรียบร้อย การเลี้ยงปลาหมอนะครับ ด่านแรกต้องทำบ่อให้เรียบร้อยทำน้ำให้มีค่า pH ค่าอัลคาไลน์ค่าแอมโมเนีย ค่าไนไตรท์ค่าไนเตรตแล้วก็ค่าความขุ่นใสที่เหมาะสมกับการเลี้ยงปลานะครับ ไม่ใช่ว่าน้ำขุ่นๆแล้วก็เราก็เอาไปลงนะปลามีโอกาสเป็นโรคสูงนะครับ แล้วก็อัตราการเติบโตต่ำ ดังนั้นถ้าเกิดน้ำดี ค่าน้ำดีอะไรดีเราเลี้ยงปลามันก็จะได้มาตรฐานที่เราเลี้ยง นะครับ ปลานี้จะส่งลูกค้าเขา แยกออกมาตัวที่ผมให้ดูเนี่ยตัวมันค่อนข้างเข้ากันหมดเลย ว่าถึงเวลาเราเลี้ยงไปถึงขนาดโตจนเราจับขาย3 เดือน4 เดือนเนี่ยได้มันจะได้ใช้2 ถึง 6 ตัวต่อกิโลเลยนะครับ มันทำให้เราได้ราคามากขึ้นมันจะต่างกับใบมะขามเลยนะฮะ ต่างกันแบบเยอะเลยครับ อันนี้เป็นไซส์อันนี้มันจะใหญ่ไปหน่อยนึง แต่ว่า ไปส่งเขาเขาต้องการไซส์นี้ผมเลยทำให้ แต่อันนี้ ไซส์ที่ผมขายมาตรฐาน 4-6 เซนเดี๋ยวให้น้องเขาเอาไม้บรรทัดวัดดูขนาด 4-6 เซนที่เราคุยกันไว้นี่ อันนี้จะกินอาหารพวก เซนนั่นก็ได้ กินอาหารพวกไฮเกรด9961ได้ หรือพวกลี051ได้แล้ว อย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
นี่คือ
หกตอนนี้6 เซนเนี่ยแล้วอันนี้เป็น ไซส์มาตรฐานอันนี้เขาสั่งจัมโบ้มาหน่อยนึง เห็นไหมการทำปลาขนาดไซส์ 4-6 เซนหรือ7 เซนกว่านี่ยากครับ ยากแต่ว่าอย่างเงี้ยทำง่ายตีขึ้นมาก็ เอามานั่นก็ขายได้เลย แต่ว่าคุณภาพมันไม่ได้คนไปเลี้ยงก็มีโอกาสขาดทุนสูงนะครับ ได้เปรียบเทียบกัน เห็นไหมตัวฟ้าดินเลยครับนี่เนี่ยถ้าเกิดจะเอาลูกปลาเอาขนาด 4-6 เซนไปจะดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนี่ฮะบ่อที่จะส่งลูกค้าเขา คนที่สนใจลูกปลาก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เอาปลาขนาด 4-6 เซนไปดีที่สุดครับ ดีที่สุดเพราะผมกองมาให้อย่างดีเลย อันนี้ก็จะเป็นขนาดอีกชุดหนึ่งตัวละ2 บาทสำหรับเขาเรียกไซส์หัวปลา หัวปลาจะตัวใหญ่แต่ไม่ได้เอาอันนั้นมา เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ่ออีกบ่อหนึ่งนะฮะบ่อที่ว่าจะเอาส่งลูกค้าเขา อันเนี้ย ขนาด 2.5 ถึง 3 เซน ไอ้ 2.5 ถึง 3 เซนไอ้นี่มันก็เห็นไหมตัวเล็กไอ้นี่ผมไม่ค่อยปล่อยให้ลูกค้าไปเพราะว่า มันมีปัญหาครับ แต่ไม่เคยปล่อยไปสักที ส่วนใหญ่คนที่ขายกันเห็นลงใน Facebook หรืออะไรอันนี้มันถ้าเกิดเราไปเลี้ยงโอกาสขาดทุนเราจะมีสูงแล้วมันจะมีพวกกัดหางกันอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมตัวนั้นน่ะ เราต้องมากรองออกให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดเป็นขนาด 2.5 หรือใบมะขามเราต้องใช้ปลาป่นอย่างนี้นะครับเนี่ยปลาป่นอย่างเงี้ยกับลำละเอียดแล้วก็ผสมฮอร์โมน 17 เบต้าเอซันโดนให้เขากินเขาจะมากินอย่างนี้ ขนาด 2.5 ถึง 3 เซนยังกินอาหารเม็ดไม่ได้นะฮะเพราะว่าปากเขายังเล็กอยู่ ต้องใช้อาหารผงช่วย เนี่ยนะฮะดูเนี่ยมันต้องใช้อย่างนี้ครับ คนที่เอาจากเจ้าอื่นไปแล้วเอาไปเลี้ยงต้องใช้แบบผงอย่างนี้นะฮะถ้าเกิดคุณไม่ใช้ปลามจะกัดหางกันตายยกบ่อเลยนะครับ มันเป็นอย่างนี้ผมเพาะปลามาเกือบ10 ปีแล้วครับนี่คือปัญหาในตำราไม่มีนะฮะ มันก็จะมากินอย่างนี้ นะฮะ เข้ามากินอย่างนี้ เข้ามากินอย่างนี้ เขาก็ยังกินอาหารผงเขาอยู่แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาอาหารเม็ดขนาด1 มิลหรือพวกไฮเกรดพวกอาหารกบที่กินมันกินไม่ได้นะครับ มันไม่กินไม่ได้มันแค่แทะไปสุดท้ายก็หิวปุ๊บเขากัดเพื่อนเขาเลยโจมตีมันก็จะมีหางขาดแล้วหางก็เริ่ม เน่า หางเน่าแล้วก็ตายเนี่ยทำไมเอาปลาไปขนาด 2.5 หรือใบมะขามไปเลี้ยงแล้วอัตรารอดมันต่ำ เนี่ยพ่อค้าบางคนเขารู้วิธีเขา ก็เลยเอาไปขายให้ลูกค้าลูกค้าก็ไม่รู้เอาไปลงเอ๊ะทำไมได้ปลาถึงเวลาจับขายปลาทำไมเหลือน้อยเป็นเพราะอย่างนี้ อันนี้เราก็เนี่ยอย่างอาหารเนี่ยเขาเรียกอาหารเม็ดพิเศษ เราหว่านเข้าไปเนี่ยปลามันเม็ดขนาด1 มิลเนี่ยมันกินไม่ได้ มันมีเล็กที่สุดในประเทศไทยแล้วก็เล็กขนาดนี้เนี่ยเข้าอาหาร เม็ดปลาซากุระอันนี้ปลามันยังกินไม่ได้เราหว่านเข้าไปเนี่ยดูครับไม่กิน ไม่กินจะกินแต่อาหารผง นะครับ ดูปลาที่ดีที่สุดนะครับประมงเขาจะบอกขนาดปลาที่ดีที่สุดอยู่ในช่วง 4-6 เซนครับส่วนใหญ่ของประมงก็ จะทำไปปัญหาของการ เนี่ยไอ้นี้เป็นอาหารเบอร์ปลาดุกเบอร์1อันนี้เป็น อาหารเม็ดพิเศษขนาด1 มิลนะครับจะต่างกันเลยนะไอ้นี้ก็เลี้ยงสำหรับปลาขนาด10 เซนนั้นเลี้ยงได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวให้เขาถ่ายเซลนั้นวาง มาที่พี่ ก็ดูที่ขนาดนะครับปลาที่ขนาดเนี้ยอย่างเงี้ยก็ผมคัดมันจะตัวเท่ากันหมดถึงเวลาเอามาเลี้ยงนะครับ อัตรารอดมันจะสูง ราคามันก็อยู่แค่ 1.6 บาทอะเอาไปเลี้ยงดีกว่ามันโอกาสขาดทุนมันมีน้อย พวก ใบมะขาม 2.5 ถึง 3 เซน อย่าไปเลยฮะเพราะเลี้ยงเอาไปเนี่ย3 เดือนคุณก็แตกไซส์มันจะมีตัวขนาดนี้แล้วก็ตัวใหญ่ขนาดนี้ไอตัวที่เก่งก็กินอาหารได้ดีโตไวตัวกินไม่ทันเขาก็ตัวเล็กเข้าไปใหญ่ นะฮะ ก็ต้องดูตรงนี้ด้วยไม่ใช่ว่าเอาปลาไอตัวใบ 2.5 ถึง 3 เซนหรือใบมะขามนี่ ทำง่ายครับแค่เราผมตีปลาขนาด20 วันตีปลาเนี่ย มุดปลาได้มา100,000 ถึงเวลาเราจะทำ 4-6 เซนเนี่ยปลาจะหายไป 40% เลยนะฮะของผมหายไปแต่ว่าเราหายเราเอาไปให้ลูกค้ามันดีกว่าอัตรารอดมันสูงกว่าผมก็แนะนำให้ 4-6 เซน จะดีกว่าที่ใครสนใจก็ติดต่อมาหาอาจารย์โยได้นะครับจะสอนวิธีการทำน้ำให้ได้ค่า pH ค่าอัลคาไลน์ค่าแอมโมเนียค่าไนไตรค่าไนเตรตผมจะสอนก่อนเอาลูกปลาลง พอน้ำมันดี อะไรดีเราไปเลี้ยงปลามันก็จะไม่เป็นโรค ทุกวันนี้ผม ควบคุมน้ำให้กับลูกค้าผมตลอดเลย 3-4 ปีมาแล้วไม่เกิดโรคเลยครับแล้วก็ผมไปส่งลูกปลาเนี่ยผมจะ ต้องไปช่วยปล่อยช่วยดูช่วยแนะนำเรื่องการตลาดเพราะว่ามันเป็นพันธุ์พระราชทานที่จากประเทศนะครับเป็นพันธุ์เราต้องควบคุมเรื่องสายพันธุ์ที่ไร่ผมก็จะมีประมงมาทำ GAP ให้เขาเรียกแก๊ปมันจะมีมาตรฐานคนที่เอาปลาจากที่ไร่ผมไปเนี่ยก็จะเป็นพันธุ์แท้ 100% ครับมีประมงรองรับไว้ ว่า พันธุ์แท้แล้วแปลงเพศ 95 ถึง 98% เป็นตัวเมียเกือบทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวผมช็อตสุดท้ายนะผมจะพามาดูแม่พันธุ์ที่เลี้ยงไว้ เนี่ยก็สามารถเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ได้บ่อปูนได้ ปลาก็จะกินอาหารเป็นอย่างนี้ ดีดกันอย่างนี้นะครับ เห็นไหมปลาแข็งแรงเนี่ยปลาหมอเนี่ยไม่ใช่ปลาอะไรมันจะกินอย่างนี้นะครับปลาสุขภาพดีถ่ายน้ำบ่อยๆบ่อซีเมนต์กระชัง บกให้มีน้ำสัก50ขึ้นไปก็เลี้ยงได้แล้วครับถ่ายน้ำอาทิตย์ละ7 ครั้ง ถ่าย เดี๋ยวยังไงผมฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่จะสั่งลูกปลาจากอาจารย์โยนะครับ ติดต่อมาที่ได้ที่เบอร์โทรนะครับ 081-297-2399 หรือ LINE นะครับ yo25191602 หรือมาที่ Google ก็ได้พิมพ์คำว่าสุรพินโญ พลาพลก็ขึ้นแล้วครับ หรือพิมพ์คำว่าไร่พอเพียงตามรอยพ่อใน Google ก็ได้ครับ ใน YouTube ก็ได้ครับ เจอหมดนะฮะ แล้วเข้ามาปรึกษาหารือกันว่าจะเลี้ยงแบบไหนเชิงพาณิชย์กึ่งพาณิชย์เชิงแบบเศรษฐกิจพอเพียง ก็เดี๋ยวผมแนะนำเรื่องการตลาดให้แล้วก็แนวทางที่เราจะมาเลี้ยงปลาหมอแบบเชิงพาณิชย์กึ่งพาณิชย์แบบเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็มาดูเอาความพอดีของแต่ละคน เพราะว่าจะทำเกษตรนะก็ต้องดูความเหมาะสมเรื่องความพอเพียง ความพอประมาณ ความมีเหตุผลนะฮะแล้วค่อยมาตัดสินใจว่าเราจะใช้ปลาเท่าไหร่ตลาดเราเป็นยังไงเนาะโอเค ผมฝากไว้ด้วยนะฮะเข้ามาที่ไลน์ผมนะครับ yo25191602 หรือมาที่เบอร์โทรผมนะครับ 081-297-2399 หรือมาที่ถ้าเกิดดูตรง YouTube นะครับเข้ามาดูข้างล่างมันจะมีที่อยู่เบอร์โทรผมไว้นะครับโอเคฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม